ใครอยากสอบติดค่าย สอวนคอมดูคลิปนี้นะครับพี่มีเคล็ดลับจะบอก ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่ผ่านรอบ ที โอ ไอ Zero มาได้ มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสอบคัดเลือกนะครับเข้าค่ายหนึ่งของ สอวนคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ศูนย์สอบต่างๆทั่วประเทศกำลังเริ่มเปิดรับสมัครสำหรับน้องๆคนไหนที่มีสิทธิ์สอบเนี่ยก็อย่าลืมไปเช็คนะครับให้ดีว่าต้องไปสมัครที่เว็บไซต์ไหน แล้วก็deadline กำหนดการสมัครเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราจะได้ไม่เสียสิทธิ์สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสอบให้ผ่านรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับการสอบคัดเลือกรอบที่หนึ่งนะครับเพื่อจะเข้าค่ายรอบแรกเนี่ยจะแบ่งหัวข้อหลักๆเป็น สาม หัวข้อนะครับหนึ่งก็คือคณิตศาสตร์นะครับสอง programming แล้วก็ สาม คือเรื่องของตรรกะหรือ logic นะครับคณิตศาสตร์เนี่ยจะเป็นเนื้อหาทั้งมต้นและมปลายนะครับโดยเขาจะไม่ได้เอาเนื้อหามปลายทุกบทมาสอบ รวมๆกันแล้วเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สิบ หัวข้อ สิบ กว่าหัวข้อที่ต้องใช้ ซึ่งพี่เคยได้อัดวิดีโอไปแล้วสำหรับใครที่อยากรู้นะครับ ลองไปดูรายละเอียดในวิดีโอนั้นนะครับ ซึ่งระดับความยากของข้อสอบคณิตศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เรียกว่ากลางๆแล้วกันนะครับ แต่น้องๆคนไหนที่ อาจจะยังเรียนไปไม่ถึงนะครับ อาจจะต้องเตรียมตัวโฟกัสกับหัวข้อที่จะออกสอบบ่อยๆสำหรับเนื้อหา programming นะครับ ข้อสอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างการเขียนโปรแกรมด้วยสิ่งที่เรียกว่า pseudo code หรือรหัสเทียมนะครับ กับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะซึ่งตัวโจทย์เนี่ยจริงๆแล้วจะไม่ได้ยากเท่ากับโจทย์ ที โอ ไอ ศูนย์ บางข้อที่มันยากๆ แต่ว่าข้อสอบตรงนี้เนี่ยจะทดสอบพื้นฐานนะของการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าตัวแปร การใช้ค่าตัวแปร การทำซ้ำ loop ต่างๆนะครับ การทำเงื่อนไข if else ต่างๆนะครับ แล้วก็การทำตามคำสั่งโดยทั่วไป อันนี้เนี่ยน้องๆต้องรู้พื้นฐานถึงจะทำได้ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายครับของข้อสอบจะเป็นข้อสอบที่เกี่ยวกับตรรกะหรือการใช้ logic นะครับ ซึ่งข้อสอบในส่วนนี้เนี่ยหลายๆข้อจะคล้ายๆกับเป็นปัญหาเชาวน์นะที่เราต้องแก้ด้วยการคิดอย่างมีระบบ แล้วก็ใช้ตรรกะในการแก้ปัญหาเหล่านั้น ข้อสอบแล้วก็เนื้อหาส่วนนี้เนี่ยอาจจะมีสอนในห้องเรียนไม่ค่อยเยอะมาก ซึ่งพี่เนี่ยก็ได้อัดตัวอย่างข้อสอบเหล่านี้เนี่ยไว้ให้ดูหลายข้อนะครับ น้องๆลองไปหาดูกัน หรือถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ในคอร์สของพี่เนี่ยก็มีสอน part นี้ แล้วก็รวมถึง part คณิตศาสตร์ part programming นะครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ หรือความรู้ในทุกๆส่วนสามารถมาเรียนได้ พี่มีทั้งเนื้อหาตัวอย่างโจทย์ แล้วก็เฉลยข้อสอบเก่าของทุกๆ part นะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ ตั้งใจเตรียมตัวสอบ สอวนคอมนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านเข้ารอบไปด้วยกันนะครับ